ช่วงหลังจากการทำนาชาวสวนชาวบ้านบ้านกะลึงจึงจะมารวมกลุ่มกันทำพานบายศรีเพื่อให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาขอพรไหว้พระกราบสักการะพระมหาจักรพรรดิองค์ประถม องค์ปู่ใหญ่นาคราชแห่งเมืองบาดาล ปู่อือลือนาคราช ราชาวังถ้ำไฮพญางูสวงใหญ่ เพื่อเปิดดวงเปิดโชคที่ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮตำบลสารภีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีสถานที่ท่องเที่ยวทำบุญที่น่าสนใจแห่งใหม่ โดยนางไมสมศรีชาวบ้านบ้านกะลึงตำบลสารภีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าตนเองมาทำพานบายศรีให้กับทางวัดถ้ำไฮมาเป็นเวลา 2-3 ปีแล้ว ปกติทำไร่ทำนาทำสวนมัน พอว่างก็จะมาช่วยทางวัด โดยหลวงพ่อจะพาทำพานบายศรีและต่อมาตนเองเริ่มเรียนรู้และฝึกทำมาเรื่อยๆ พานบายศรีที่ทำจะเป็นพานบายศรีเทพธรรมดาและพญานาคคู่ ซึ่งทางวัดไม่มีการจำหน่าย แล้วแต่ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาที่จะนำพานบายศรีไปไหว้ปู่ไหว้ย่า ก็จะหยอดตู้ให้กับทางวัด ถือว่าเป็นการช่วยทำนุบำรุงวัด นางไม้ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจากการที่ตนเองมาอยู่ที่วัด ถือว่าเป็นการทำบุญทำกุศล โดยเฉพาะในช่วงเข้าพรรษาก็มาอยู่สวดมนต์ที่วัด 3 เดือน และการทำพานบายศรีถือเป็นการสร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่ง โดยจะมีญาติโยมที่มาวัดและสนใจพานบายศรีจะสั่งทำพิเศษ ซึ่งตนเองจะทำพานบายศรีเปิดทรัพย์ บายศรีพญานาคคู่ ราคาคู่ละ 600 บาท ส่วนพานบายศรีเทพอันละ 200 บาท คู่ละ 400 บาท ทางนี้ตนเองยังได้สอนลูกหลานและญาติโยมที่สนใจ มาเรียนรู้วิธีการทำพานบายศรีเพื่อเป็นการสืบทอดการทำพานบายศรีให้คงอยู่สำหรับใครที่อยากติดต่อจ้างทำพานบายศรีสามารถติดต่อได้ทางพระอาจารย์ หรือมาติดต่อที่วัดก็ได้
ฝึกนี่ก็แม่ก็บ่ได้เอาเงินเอาทอง เพราะว่าให้ เฮ็ดให้ครูบาอาจารย์เพิ่นซื่อๆแล้วก็มีญาติโยมมาหาเพิ่นก็มาบูชาเอาบายศรีนี่ไปไหว้ปู่ไหว้ย่า อันคือเป็นปัจจุปัจจัยนั่นเป็นหยอดตู้ให้พระอาจารย์เพิ่นนะ ก็แม่ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้ซื้อหมากซื้อพลูนะบ่ได้ว่าหยัง บ่ได้คิดค่าราคาเว้นเสียแต่มาสร้างส่วนโตแม่จังเอาส่วนโตเลยเพิ่นก็เป็นคนแอบเป็นคนฝึกว่าก็แม่นแต่กี้ก็บ่เป็นหยังจักเทื่อ หยิบขันหมากเบงก็มันยังบ่เป็นอยู่ สิว่าอันนะโมตัสสะนี่ก็ยังว่าบ่เป็นบ่เคยเข้าวัดจักเทื่อ มาอยู่นำเพิ่นนี่11ปี เพิ่นมาฝึกมาซ้อมให้เว้าให้พาหมู่เว้า อีหยังกิจการอีหยัง ทุกอย่างเพิ่นแอบเอาหนังสือกลางเอาเลยนะ แม่บ่ฮู้จักอีหยังอะนะก็เลยมาฝึกมาเป็นนำเพิ่นนี่ล่ะอัน นี่ก็ คู่ละ600อันนี้บายศรีเปิดทรัพย์ อันนี้เป็นขันหมากพญานาคคู่ ขันนี้นะ อันนี้กับแพงคือกันคู่ละ600คือกัน อันนี้เป็นอันขันเทพ อันนี้200อันละ200คู่ละ 400จ้ะ
เดียวกัน
ติดต่อทางพระอาจารย์เพิ่นก็ได้
หรือมาวัดก็ได้แม่นบ่คะ
ติดต่อกับแม่แม่ก็อยู่กับวัดนี่บ่ได้ไปไส ติดต่อกับพระอาจารย์เพิ่นพระอาจารย์เพิ่นก็บอกหั้นนะ